สวัสดีครับ <laughs> คลิปนี้ก็เป็นการ คัดเลขชุด2ตัวบนนะครับก็คัดจากสูตรเลข10ทิศนั่นเองนะครับแต่วันนี้ หรือว่าคลิปนี้นะครับ ได้นำ เลขท้ายของ2ตัวในการเข้าชุด3ตัวบน เอามา ทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> เพื่อให้สมาชิกสามารถ นำไปคัดเองได้ด้วยนั่นเองนะครับ เพราะว่า2งวดที่ผ่านมานะครับ มันมีใน36ชุด ของ เลข10ทิศนั่นเองนะครับ อย่างงวดวันที่16เดือน9นะครับ3ตัวท้ายวันหนึ่งออก650ใช่ไหมครับ มี ชุด650ด้วยนะครับใน เลข10ทิศ นะครับ งวดวันที่56นะครับ16เดือน9เห็นไหมครับ ก็มี ชุด650ที่เข้าตรงๆนะครับ ใน120ชุดนะครับ ก็คือนำเฉพาะ2ตัวท้ายนะครับ ในการ เข้าชุด3ตัว บนของ เลข10ทิศนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผม ดังนั้นนะครับ ในงวดวันที่16เดือน9จึงมีชุด50นั่นเองนะครับ ที่เข้าตรงๆนะครับ มาดูงวดนี้กันต่อนะครับ งวดวันที่1เดือน10นะครับ3ตัวท้ายวันหนึ่งออก102นะครับมาดูใน3ตัวบนกันบ้างนะครับ ของงวดนี้นะครับงวดที่1เดือน10นะครับ ก็ เห็นไหมครับ นี่ครับผม เลข10ทิศในการเข้าชุดนะครับ ก็คัดเอามาจาก2ตัวท้ายของชุด3ตัวนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ก็มีชุด102นั่นเองนะครับ102ที่เข้าตรงๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใน2ตัวท้าย ในการ คัดนะครับ2ตัวท้ายในรางวัลที่1เนี่ย เราก็สามารถนำชุด2ตัวท้ายมาคัดได้นั่นเองนะครับ เพราะว่า อย่างวันที่1เดือน10ก็มีชุด02นั่นเองนะครับ ที่เข้าตรงๆใน2ตัวท้ายของวันที่1นะครับ ของวันที่1เดือน10นั่นเองนะครับ ส่วนงวดนี้นะครับผม งวดที่จะถึงนะครับ ก็นี่เลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็มีทั้งหมด36ชุดนะครับ ก็คัด มาจาก เลข10ทิศเช่นกันนะครับ ของงวดวันที่16เดือน10ที่ลงไปก่อนหน้านี้นะครับผม ก็ได้ตามนี้เลยนะครับคัดออกมาแล้วนะครับ36ชุดนะครับผม ตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย ส่วนผมคัดออกมานะครับผมที่ผมคัดออกมา9ชุดนะครับ ก็ได้ตามนี้นะ นี่นะครับมีชุด2 3 8 6 8 5 8 1 8 3 1 3 1 5 0 3 3 5นะครับ ก็มีอยู่ใน9ชุดนี้นะครับผม โอเคนะครับผมถ้าชอบก็ นี่เลยนะครับผม นำเป็นทางในการ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแล้วก็ ใช้วิจารณญาณในการนำเป็นทางด้วยนะครับผม ขอให้ท่านนะผม ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมถูกรางวัลกันทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ